ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะคะ วันนี้ช่องแม่บ้าน ไต้หวัน ช่อง Mai in Taipei นะทุกคน วันนี้จะมาทำเกี๊ยวซ่า เรามาทำเกี๊ยวซ่าด้วยกันนะคะทุกคน เดี๋ยวไปดูว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้างนะคะ ค่ะ ตอนนี้แม่บ้านก็เตรียมมีกะหล่ำปีสับนะทุกคน สับให้ละเอียดพอประมาณ หรือว่าใครจะเอาไปปั่นก็ได้ให้มันละเอียด แล้วก็ขยำเกลือ อันนี้แม่บ้านขยำเกลือแล้วก็ ให้ มันจะเป็นน้ำกะหล่ำออกมาเนาะ เวลาใช้เราก็บีบเอาน้ำออก บีบเอาน้ำกะหล่ำออก บีบบีบออกให้หมดแล้วก็เดี๋ยวเราเอาไปมีใส่ส่วนผสมด้วยกันเนาะ ค่ะ ส่วนผสมก็จะมี หมูบดนะคะทุกคน หมูบด แล้วก็จะมี ขิง มีกระเทียม แล้วก็มีต้นหอม แล้วก็กะหล่ำที่บีบน้ำออกเมื่อกี้เนาะ อันดับแรกเราก็จะใส่ ขิงกับกระเทียมลงไป แล้วก็จะมี ซอสปรุงรส ประมาณสามช้อนโต๊ะ ก็จะมีน้ำมันหอย ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ก็น้ำมันงา น้ำมันงาไม่ต้องเยอะ นิดหน่อย แล้วก็กะหล่ำ แล้วก็ขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะ เดี๋ยวเราคนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันแล้ว ก็เอาเตรียมไปห่อได้เลยเนาะ ค่ะแล้วเราก็จะใส่เหล้า นี่เหล้าผสมอาหารนะทุกคน แล้วก็ใส่ แป้งมันนิดหน่อย เพื่อให้เนื้อมันนุ่มเนาะ แล้วก็ใส่ต้นหอมลงไป คลุกเคล้า เอาเมื่อกี้แม่บ้านลืมบอกใส่ไอ้อะไรนะ พริกไทยลงไปเนาะ จะได้หอม ค่ะเดี๋ยวเราแรปไว้แช่ตู้เย็นประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะให้เขาเซ็ตตัวแล้วก็ เดี๋ยวมาทำห่อเกี๊ยวกันค่ะ ครบหนึ่งเอ้ย ครบครึ่งชั่วโมงแล้วก็ เดี๋ยวเราไป ห่อกันนะทุกคน ค่ะแม่บ้านก็ จะมาห่อเกี๊ยวนะทุกคน เราห่อเองก็ใส่ไส้เยอะๆไปเลย จะได้อร่อยเต็มคำ ปิดมุมให้สนิท ห่อเกี๊ยวก็คือต้องปิดมุมทุกมุมให้มันสนิทไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ ไส้มันจะทะลักเนาะเวลาเราเอาไปต้มหรือว่าเอาไปนึ่งแล้วก็ เวลาทอดมันจะได้ไม่แตก ปิดริมให้สนิท แล้วก็บีบไส้มันลงมาข้างล่างเนาะทุกคน บีบไส้ลงมาข้างล่าง แล้วก็จับจีบเข้าหากัน แล้วก็มาจีบ บีบให้สนิท เดี๋ยวแม่บ้านก็จะห่อไปเรื่อยๆจนมันเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวไปต้มแล้วก็ มาชิมพร้อมกันว่าอร่อยหรือเปล่า แม่บ้าน confirm จ้าตอนนี้ก็น้ำเดือดแล้ว ก็ใส่เกี๊ยวลงไป ปิดฝาสักพัก รอให้ มันเราให้มันลอยตัวนะทุกคนแล้วค่อย ค่อยๆคนนะอย่าไปขยับมันแรงเพราะว่าเดี๋ยวมัน จะแตกเนาะ เดี๋ยวรอให้มันลอยตัวแล้วก็มาดูว่าสุกหรือยัง อ่าเดี๋ยวเราไปชิมพร้อมกันนะทุกคน ถ้าอันนี้เราจะเอามาใส่ช่องฟิตไว้นะทุกคน วางช่องฟิตไว้ ใส่ให้มันแข็งตัวแล้วเราก็เอาออกมาใส่ถุงแยกไว้ ถุงละสิบลูกหรือสิบห้าลูกแล้วแต่เราจะกินมันง่ายต่อกัน เวลาเราจะเอามาทำต้มหรือว่าทอดเนาะ ค่ะนี่ก็คือที่แม่บ้านทำครั้งก่อนเนาะ พอมันแข็งตัวแล้วเราก็เอามาใส่ถุงไว้เป็นถุงนี่ มันก็จะง่ายต่อการใช้สอยเนาะ ของทุกคนลองเอามาทำดูมันจะง่าย ค่ะทุกคนมาทานเกี๊ยวด้วยกันค่ะ นี่เป็นซอส มีซอสปรุงรสน้ำส้มสายชูแล้วก็ กระเทียมสับ ลองมาชิม อืม มีความนุ่มเหนียว เด้งดึง ของแผ่นเกี๊ยว อร่อยค่ะ ลองทำทานดูนะทุกคน คลิปนี้แม่บ้านก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ช่อง Mai in Taipei ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ